ถ้าพูดถึงรถกระบะที่มีอัตราการกินน้ำมันประหยัดที่สุดในประเทศไทยต้องเจ้า ISUZU All New D-MAX เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power ปี 2018 คันนี้นี่เอง เดี๋ยวเป็นต่อจะพาไปดูว่ารถคันนี้มีออปชั่นอย่างไรบ้าง และช่วงล่างเป็นอย่างไรบ้าง ตามเป็นต่อมาดูเลยครับ ห้องเครื่องยนต์สวยงามมีเสน่ห์มาก ๆ เลยครับ โดยการเดินท่อสแตนเลสของอินเตอร์คูลเลอร์และท่อสแตนเลสของโทโบ อีกอย่างหนึ่งตัวนี้แผ่นเพจยังมีอยู่ครบ ห้องเครื่องนะครับ หรือตัวเครื่องยนต์นะครับ สีแต้มจากโรงงานยังมีอยู่ครบ ไม่มีคราบเขม่าเยิ้มไม่มีรอยเยิ้มซึมของน้ำมันเครื่อง และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล อย่างที่บอกนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับของเจ้า ISUZU All New D-MAX คันนี้อยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อลิตร บอกได้เลยคำเดียวว่าประหยัดน้ำมันมาก ๆ ประหยัดมากที่สุดในบรรดารถกระบะ ในแบรนด์ของเมืองไทยเลย สำหรับเจ้า All New คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเป็นคือตัว S นะครับ ตัว S ก็คือตัวเริ่มต้นของตัวเจ้า D-MAX นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจตัวนี้โคมไฟหน้านะครับที่มีมาให้ก็คือโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime มาให้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก และที่สำคัญ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม โลโก้ ISUZU เด่นชัดสีแดง สวยงามมาก ๆ เลย ด้านข้างสวยงามมาก ๆ หลังจากที่ว่าจากล้อกระทะเดิม ๆ จากโรงงาน ลูกค้าท่านเก่านะครับ ได้เปลี่ยนจากล้อเป็นล้อแม็กด้านหน้าเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับ ส่วนด้านหลังเป็นล้อกระทะผ่าขอบ 15 ยางยังใหม่อยู่เลย ตัวนี้ต้องบอกก่อนเป็นตัว Smart Cab กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถ ก็คือเป็นแบบ manual ก็คือพับมือปรับมือนะครับ และก็มีติดตั้งตู้เสริมเพิ่มเติมมาให้ สามารถเอาไปไว้ใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือขนของเพิ่มเติมก็ได้ครับ ฝาท้ายมาพร้อมกับไฟท้าย LED มือเปิดติดสติกเกอร์ Kevlar ส่วนกันชนหลังแข็งแรง standard จากโรงงานขึ้นลงสะดวกสบายมากขึ้น ส่วนด้านข้างฝั่งคนขับต้องบอกเลยว่าสีสันรถคันนี้มาเต็มจริง ๆ สีสันเดิมๆ มีทำสีบ้างเล็กน้อยตามสภาพการใช้งานของรถมือสอง แต่สิ่งอื่นหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือ เรามีการรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม อีกอย่างหนึ่ง รถคันนี้มีการเปลี่ยนโช้คมาแล้ว 4 ตัว เพื่อให้การยึดเกาะถนนดีมากขึ้น ส่วนของเครื่องเล่นฟังก์ชันที่มีมาให้ถือว่ามีมาเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็น FM FM2 AM Bluetooth เพื่อเอาไว้เชื่อมต่อในการพูดคุยโทรศัพท์ตรงนี้ และก็ช่อง USB AUX จะอยู่ทางด้านนี้ และสามารถใส่ CD MP3 ได้ 1 แผ่น แอร์เย็นมากจริงๆ กับเจ้า All New ISUZU คันนี้ แต่ระบบแอร์เป็นแบบ manual นะครับท่านผู้ชม จะมีปุ่ม control ตัวแอร์เนี่ยอยู่ 3 จุดนะครับ ฝั่งซ้ายสุดจะเป็นโหมดออกหน้าออกเท้า ตรงกลางจะเป็นความแรงของพัดลม ส่วนขวาสุดจะเป็นน้ำยาแอร์ ส่วนด้านล่างจะเป็นโหมด เลื่อนซ้ายขวาก็คืออากาศออกอากาศเข้า ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ช่องเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ แต่ถ้าสำหรับลูกค้าบางท่านนะครับ ที่ไม่ได้ดูดบุหรี่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถ เอาตรงนี้เป็นช่อง power outlet ได้เพื่อติดตั้งกล้อง ติดหน้ารถยนต์ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์ใช้งานง่ายมาก เวลาเราใส่เกียร์ถอย เหยียบคลัตช์โยกซ้ายสุดแล้วก็ดันขึ้น ก็เป็นเกียร์ถอยแล้วครับ เห็นแบบนี้นะ คันนี้ก็ยังมีแอบซิ่งนะ มีเกจวัด boost เทอร์โบติดตั้งมาให้ด้วย ภายในสวยงามมาก มาพร้อมกับเบาะหนัง เดินด้ายด้วยสีแดง คอนโซลข้างหน้าเป็นสีดำ มีแอร์แบ็กคู่หน้าทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่ง อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นตัว smart cab เปิดออกมากว้างมากขึ้นลงได้สะดวกสบาย และที่สำคัญนะครับ คันนี้มี central lock มีล็อกกระจก และกระจก ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้ รถสวยๆ แบบนี้ ออปชั่นครบๆ แบบนี้บอกได้เลยคำเดียวว่า จอดไม่นานแน่นอน หรือคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเจ้า ISUZU หรือมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งแบบผ่อนสบายๆ เดือนละ 9,000 รีบเข้ามาดูได้เลยนะครับ ที่เต็นท์รถวิสารออโต้คาร์สาขาถนนกาญจนาภิเษกอยู่ตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้ หรือรีบเข้ามาคุยกับเซลล์เป็นต่อวิสารออโต้คาร์โดยตรงได้เลยครับผม บอกได้เลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ดอกเบี้ย 0%นาน 1 ปี ขับฟรี 90 วัน ซื้อคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำ และสามารถออกรถได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า หาบเร่แผงลอย พนักงานบริษัท บอกได้คำเดียวว่า รถดีฟรีดาวน์
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com